สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A รีวิวนะแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสรุปการใช้งานน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับผมเจ้า แอม วัน นะครับเป็นน้ำมันเครื่องจากสูตรอเมริกานะครับผมตัวนี้เป็น Superbike โฟร์ ที นะครับ Fully Synthetic สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเอาไปใส่เจ้าตัว scoopyi ตัวแรกนะครับที่ผมได้เปลี่ยนไปแล้วมันใช้มาได้หนึ่งเดือนกว่าๆแล้วก็จะมาสรุปการใช้งานของเจ้า แอม วัน ตัวนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้ขับเจ้า scoopyi นะครับเพื่อจะไปล้างชุดข้างที่ร้านแมวไมโลล้างชุดข้างที่นนทบุรีนะครับผมก็อยู่แถวๆบางใหญ่นั่นเองเออว่าถ้าเป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆก็อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมซึ่งผมอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์นะก็ต้องใช้เวลาในการขับไปอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้า นาทีหรือเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมเพราะว่า แถวจรัญเนี่ยก็มีการทำทางนู่นนั่นนี่นะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้อัดการเดินทางของเจ้า scoopyi ด้วยแล้วก็จะมาสรุปการใช้งานของเจ้าน้ำมันเครื่อง แอม วัน กับเจ้า scoopyi ให้ฟังครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับจากที่ผมได้อัดในคลิปตอนที่เอาเจ้า แอม วัน เนี่ยใส่ scoopyi แล้วก็ test ครั้งแรกเลยนะครับเรื่องอัตราการเร่งนะครับอัตราการเร่งของเจ้า scoopyi นะครับยังถือว่าทำได้ดีเหมือนตอนแรกๆที่เอาน้ำมันเครื่องตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับผมอัตราการบิดมาดีมาตามมือแล้วก็บิดได้อย่างใจนึกเลยนะครับถ้าคุณสังเกตดูในคลิปวิดีโอที่ผมได้ขับไปถึงบางใหญ่นะครับเพื่อจะไปล้างชุดข้างนะ ผมก็ใช้ความเร็วเกือบเต็มที่ของ scoopyi ที่ทำได้นะมัน scoopyi ของผมเนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบอ่ะนะมันก็บิดได้เต็มที่ก็แปด แปดสิบ เก้าสิบนี่แหละครับมันก็มาตามมือดีแล้วก็ขับนุ่มดีนะครับลื่นนะครับโอเคเรามาพูดถึงข้อที่สองนะครับเรื่องการแซงนะครับหรือว่าการขับในที่รถติดหรือต้องแซงใน traffic jam นะครับผมเรื่องนี้ผมก็พูดทุกครั้งทุกน้ำมันเครื่องนะการแซงนะครับสำหรับเจ้า แอล วัน ตัวนี้นะที่ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคือตัวเนี้ยเวลาจะแซงเนี่ยมันบิดได้ดั่งใจเลยไม่ต้องรอรอบนานนะครับเวลาสมมุติว่าถ้าเราต้องเจอเหตุกระชั้นชิดในการเบรกนะครับแล้วก็มีรถหยุดอยู่นะครับแล้วเราต้องเบรกแล้วก็ต้องบิดเพื่อที่จะหลบซ้ายหรือหลบขวานะครับหรือว่าซอกแซกตามระหว่างรถนะครับไม่ว่าจะรถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกนะครับ scoopyi ตัวนี้กับ แอม วัน นี้เอาอยู่ครับ ผมได้ลองแล้วนะครับในวิดีโอนะนี่คือขับไปไกลให้ดูเลยนะไม่ได้ว่า test แค่ถนนตัดใหม่พันนกพุทธมณฑลอย่างเดียวนะคราวนี้ผม test ถึงบางใหญ่เลยการใช้งานไม่มีปัญหาเลยครับผมไม่ต้องรอรอบนานนะในการที่เราจะแซงนะครับผมแต่ก็ต้องทำความเร็วขึ้นสักนิดนึงนะครับเพื่อมีความมั่นใจในการจะเติมคันเร่งเพื่อจะแซงรถหรือว่าเราจะซอกแซกไปตาม ระหว่างรถเวลารถติดนะครับผมก็มันมาได้ดั่งใจกับมือกับสิ่งที่ผมอยากจะใช้งานของมันเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อสองนะโอเคเรามาพูดถึงข้อสามนะครับข้อสามตัวนี้เรื่องการทำ top speed นะครับก็จะมีหลายคอมเมนต์นะบอกว่าเอ่อคุณ test เนี่ยคุณไม่ไปทำไมล์รถสักทีนะครับคือเอาตรงๆนะผมไม่มีเวลาที่แบบว่า เอาไปทำไมล์รถจริงๆนะซึ่งถ้าคุณเห็นไมล์ที่มันค้างอยู่งั้นเนี่ยคือไมล์ตัวนี้มันค้างมาอย่างนี้มาเกือบจะสองปีแล้วนะครับแต่เรื่องการทำความเร็วรถเนี่ยจะพูดว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมรู้สึกได้นะครับคุณจะเห็นในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมถ้ารถมันไม่ติดจริงๆนะครับหรือว่าจำเป็นต้องหยุดนะผมจะขับความเร็วเต็มที่ตลอดนะครับตลอดเวลาเลยจนถึงบางใหญ่เลยนะครับผมเพื่อเป็นการ test ด้วยว่าโอเคเมื่อผมเติมเจ้า amone ตัวนี้เข้ากับ scoopyi แล้วเนี่ยอัตราการเร่งอัตราการบิดหรือว่าการทำ top speed ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็บิดเต็มที่บิดสุดจนถึงสถานที่ที่ล้างชุดข้างแมวไมโลเลยนะครับผมมันก็ตอบสนองดีนะครับแล้วก็บิดได้สุดมือดีนะครับอัตราการเร่งก็ดีนะครับ คือตอนนี้สำหรับตัวนี้นะกับ scoopyi นะสำหรับผมนะที่ผมใช้งานจริงๆนะครับยังรู้สึกว่ายังไม่มีข้อที่จะติมันนะอันนี้ต้องดูที่คนอื่นด้วยนะครับที่เอาตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ไปใช้นะครับก็ถ้ามีข้อติติงอะไรขึ้นมานะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของผมได้นะซึ่งผมก็คือใช้มาหลายยี่ห้อจริงๆนะแต่ตัว amone ตัวนี้ยังไม่มีข้อติกับสำหรับเจ้า scoopyi นะโอเคอันนี้ก็คือ บทสรุปของผมที่ผมใช้เจ้า AMONE มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมจากที่ผมเห็นแล้วก็จากที่ได้ใช้งานจริงนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับผมยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ